สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปในการรีวิวเป็นขนมนะครับซึ่งออกใหม่นะครับก็ มีเฉพาะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นนะครับผมนี่ครับก็เป็นขนม คอนสเน็คนะครับก็เป็นขนมเป็นแบบ ข้าวโพดนะผมเป็นรสข้าวโพด ซึ่งไม่แน่ใจว่ารสช็อกโกแลตเนี่ยจะมีเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นแบบ ทำพิเศษนะครับจะมีเป็นชินจังนะผมไป X กับคาเมนไรเดอร์ผมนี่แบบนี้ลักษณะ ตัวถุงครับก็จะมีถุงเป็นขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นลวดลายของชินจังนะ X คาเมนไรเดอร์นะครับนี่ด้านหลังก็ แบบนี้เลยอันนี้จะเป็นล็อตนะผมล็อตที่ ได้มานะครับผมจะเป็นล็อตผลิต ล็อตที่ห้านะครับก็ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับผม ส่วนนี้ก็ ต่างๆนะครับสังเกตแล้วจะมีเป็นตัวชินจังตัวเล็กๆอยู่ทางด้านหลังแบบนี้นะผมแล้วก็ใครสังเกตไหมครับมันจะมีเป็นเหมือนแผ่นกระดาษนะผมขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับอยู่ทางด้านในนะผมเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่ามันจะแถมเป็นอะไรกันแน่นะผม มาผมมา แกะกันเลยครับ นี่ครับผมเราแกะออกมาเนี่ยจะมีเป็น ถุงขนมนะผมแยกออกมาสี่ถุงแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ ตัว พลิกมาครับผม นี่ผมเป็น อ่าสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เป็น ชินจังนะผมแล้วก็เป็นคาเมนไรเดอร์ใน V ต่างๆนะผม นี่ เหมือนจะมีให้ทั้งหมดสองแผ่นนะครับ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ครับ โอเคนึกว่าให้มาสองแผ่น ที่ไหนได้ครับผมด้านหลังจะเป็นกระดาษแข็งเฉยๆนะครับผม นี่ก็ อาจจะเป็นในส่วนของตัว สติกเกอร์นะครับผมที่ผมได้มาเนี่ยรัน เป็นแผ่นที่เก้านะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มีเก็บให้สะสมทั้งหมดกี่แผ่นนะครับเพราะว่าหน้า ซองขนมก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรนะผมแค่มีแค่เป็นตัว รูปของชินจัง x คาเมนไรเดอร์แค่นั้นนะครับผมนี่ ก็ จะเป็นแบบ ตัวชินจังต่างๆตรงนี้มีสตอมเกอร์นะครับผมแล้วก็ V อันนี้ V เอ๊ะ วี สาม หรือเปล่านะผมอันนี้ก็ นี่ครับผม ต่างๆก็ถือได้ว่าแต่ว่า ในรูปเนี่ยนี่ครับเราได้เป็น อันนี้จะเป็นชินจังนะผม นี่ นี่เป็นตัว V สอง มีหนึ่ง มีสองนะครับจำไม่ค่อยได้ครับ นี่ตัวสติกเกอร์ ก็ถือได้ว่าสวยเหมือนกันนะผมสำหรับตัวสติกเกอร์ที่ให้มาแต่ว่า แอบนะผม มันให้ไปน้อยไปหน่อยนะครับราคา ซองขนมเนี่ยก็ห้าสิบเก้าบาทนะครับ น่าจะให้มาสักสองแผ่นก็ยังดีหรือว่าจะแผ่นใหญ่กว่านี้นะผม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันเคยมี ขนมที่เป็นขนมโดเรมอนนะผมผมเคยรีวิวอยู่ ก็ขนาดซองก็จะพอๆกันแล้วรู้สึกว่าตัวนั้นเนี่ยจะแถมสติกเกอร์ให้มาเยอะมากๆนะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับผมแต่ว่า ของอันนี้ก็ให้มา มันดูน่ารักดีนะครับมันดูแบบ ตอนแรก ผมเห็นด้านในอ่ะด้านหลังแบบเนี้ยผมคิดว่านะตอนแรกขอเป็นแบบ อ่าถ้าเป็นแบบสติกเกอร์นะครับก็อยากเป็นสติกเกอร์ใหญ่ๆหรือว่าเป็นโปสการ์ดเนี่ย ก็น่าจะได้สักประมาณ สองถึงสาม ใบนะผม เป็นสติกเกอร์ก็สองใบก็ยังดีถ้ามันเป็นตัวเล็กๆนะแต่ว่า แค่ออกมาก็ นึกว่าจะเป็นสติกเกอร์อีกใบแสดงว่า สรุปนะผมได้มาเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็น run ที่เก้านะครับใครที่ได้ อ่าใบไหนก็มาบอกแล้วกันนะผมไม่รู้ว่า มันมีให้สะสมทั้งหมดกี่แบบนะผมใครพอรู้เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกนะผมเพื่อนๆอยากรู้กันนะผมอันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลจริงๆนะผม ก็เพิ่งเห็น ในเซเว่นมาก็เลยจับมารีวิวให้ดูนะผมใครที่ ได้ซื้อมาก่อนก็มาบอกแล้วกันนะครับว่า ตัวลวดลายต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงจะเป็นแบบอย่างผมใช่ไหมครับจะมีเป็นตัว ชินจังเป็นสติกเกอร์ตัวใหญ่แล้วก็มีตัวเล็กทั้งหมด สอง สี่ตัวน้องอยู่ทางด้านข้างไม่แน่ใจว่าสติกเกอร์ในแบบอื่นเนี่ยแผ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นลักษณะ แบบเดียวกันหรือเปล่านะผมก็มาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับใครได้แบบไหนนะผมก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ก็จากไปเพียงเท่านี้นะผมก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม นี่ก็จากไปกับตัวขนมคอนสแน็คนะครับเป็นชินจัง x คาเมนไรเดอร์นะผมเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ